สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ The ที
ที จี เอ็มเอฟ
จี เอ็มเอฟ ทีมเกม Master Frame อ่า เนื่องจากคุณปองเขาไปกินข้าวอยู่นะฮะ
เฟ มเออนะครับผม
ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวการเทคนิคการเล่นปืน
นะ
HK สี่หนึ่งเจ็ด กับ TGMF นิกครับผม
อ่าโอเคครับครับผมนิคุงฮะ
จาก Channel แล้ว
อ่ะจากนิกเกมเมอร์ครับ
โอเคครับผม วิธีการเล่นหลักๆของปืน HK HK อาจจะเป็นปืนที่อ่าเวลายิงเนี่ย จะสังเกตได้ว่า
คิว
อย่ามาสเปซทางนี้ มันจะสูง เด้งสูงขึ้น ดังนั้นเราจะต้องใช้ การเด้งเนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการยิงหัวนะครับ
นี่คือเล็งที่ตัวแล้วก็ยิงขึ้นที่หัว
ก่อนอื่น ถ้าคุณขี้เกียจแบบลากขึ้น อ่า อย่างนี้ เทคนิคการเล่นนะฮะ เล็ง ใช้มีด เล็งที่หัวไว้ อ่ะ ตรงนี้นะครับ
แบบนึงครับ
เล็งที่หัวไว้
เดี๋ยวเสร็จครับ
ชืบ อย่าขยับเมาส์ฮะ มันก็จะตรงจุดพอดีนะฮะ
ครับ
เนี่ยเราลองเปรียบเทียบกับกำแพง แล้วก็ลองยิงครับ
อ่ะ
แต่ว่าปืนนี้เนี่ย ต้องระยะใกล้ แล้วก็ควบคุมให้ดีนะฮะ เพราะว่าปืนเป็นปืนที่ถี่มาก
อืมไม่ยิงให้โดนกูไปเลยล่ะ <laughs> อู้
โอ้ย ยิงทำไม
อ้ว หลับ
ปืนนี้มันยิงยากนั่นเอง อ่า คุณนิกมาสิครับ
อืม
มาสิครับ มาสิครับ
ดับชีวิตเลยนะฮะ ดับชีวิตนะฮะแป๊บนึงผมขอแป๊บนึงผมขอทดสอบอะไรหน่อย
อืมอย่างนี้นะฮะ
โอเคชัดแจ๋วเลยแม่งกระจาย
แล้วก็ การเล่นนะฮะ อืม ถ้าคนคุณวิ่งมา วืบ จะยิงหัว อย่างนี้นะฮะ
ก็โดนนะฮะ
ก็โดนหัว ก็เป็นเทคนิคการเล่นหัว ยิงควบคุมให้อยู่จุดบริเวณหัวเป็นเทคนิคของปืนอาร์คแน่นอน ว่า
อืม
หลายๆคนที่ดูคุณไบรท์ นะ ก็รู้นะฮะ
ใบไหนครับ
ใบทศกัณฐ์ครับ
อ๋อในทศกัณฐ์ที่ใช่ไอ้นายเซียนพีดีป่ะฮะ
เทคนิค ครับผม เป็นรายการยิงนะฮะ
อ๋อ
วืบ แต่ว่าปืนนี้เนี่ยจะปล่อยให้มัน วืบอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะสูงขึ้น แล้วต้องควบคุมเมาส์ให้เลื่อนลงมา อย่างนี้ฮะ มันเลื่อนลงมาตรงไหนวะ อ่ะแล้วก็ลองดูนะฮะ
โอ้
มันเมื่อไหร่มันจะยิงโอ้โหไม่ตายครับ
โหตาย
หัว หัวไม่ออกครับ ไม่ ไม่ออกหัวครับ กระสุนเหลือเจ็ดนัดฮะ
เอาจริงๆนะที่การล็อกปั๊มโอเคถือว่าเป็นไก่อยู่ตอนนี้
ไม่เดี๋ยว
เห็นปุ๊บ
เดี๋ยวเหลือเวลาตั้งสิบเจ็ดนาทีคุณก่อน ก่อนจบเกะคลิปเขาคุณก็ออกดิ
อืม
อ่า มาลองกันใหม่นะฮะ ระยะความไกลไปเท่านี้
เนี่ย
ลองยิง ถ้าเทคนิคผิดยังไงผมขออภัยเพราะผมไม่ชำนาญนะครับผม
เอาง่ายคือการล็อกไม่ชำนาญปืนกลนะฮะ
ครับชนะชำนาญแต่ที่ที่พอเล่นได้คือสไนนับว่ายังไม่เก่ง
โอ้
นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้
แม่งก็เข้าหัวกูดอกเดียวตายเลย
คือตะกี้ผมใช้กระสุนไปสามนัดด้วยกัน
อ๋อ
ยิง ปังปังปัง
สามนัดเข้าที่หัวปับปับปับ
อ่ะวิธีการเล่นต่อไปฮะ
มันก็ออกคล้ายๆฟาร์มาสดิ
อ่ะวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้โอ้โหคุณวิ่งดีๆหน่อยดิแล้วก็ผมจะวิ่งตามฮะแล้วก็ลองลากปืนตามอ๋อ
โอ้ยโดน
ไม่ตายตายแต่ว่าไม่โดนหัวเป็นอุปสรรคมากครับ
ตาย นั่นแหละครับสำหรับการเล่นปืนกลโอ้ย
ไหนลองวิ่งฮะมันจะโดนหัวไหมโคตรถี่เลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้เมื่อกี้โดนเปล่าวะไม่โดนใช่ป่ะ
ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโคตรถี่เลยก็จะยิงโดนไหม
ยิงเล่นเออ
เออกว่าจะยิงโดนเก็บปืนคุณก่อน
เข้าหัวเนี่ย
แล้วก็เทคนิคการเล่นสเปซนะฮะซึ่งผมเป็นคนเซียนสเปซพอสมควรเลย
เหรอ
อืมมั้งเทคนิคการเล่นสเปซก็ไม่มีอะไรนะฮะ
โอ้ยเจ็บโอ้
ก็ยิงยิงให้มัน
มันก็คือลูกซองดีๆหนึ่งกระบอกนั่นแหละ
ครับก็ยิงให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
มันเอาง่ายคือมันคือลูกซองกลชนิดหนึ่งที่แรงพอสมควรนะฮะอืมยิงโดนนะฮะอืมสาดเข้าไปนะฮะสาดก็อุ้ยตาย
อ่าเนื่องจากกระสุนของผมเหลือน้อยนะคะขอปืนนะครับผมโอเคขอบคุณ
ฟาก
ไม่เป็นไรฮะฆ่าตัวตายครับโชคดีต่อไปการรีวิวปืน CheyTac เอ็ม สองสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์
ครับ
จี อาร์ เอส
นะครับ
ซึ่งจาก จี เอส แอล ผมไม่ได้เปิดนะฮะซึ่งผมถนัด จี เอส แอล
ซึ่งผมก็ตายมาแปดรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณค่อยออกได้อ่าแล้ววิธีการเล่นนะฮะปกติสไนเนี่ยคนกากๆเนี่ยจะมักทำอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณนิกหรือไม่ก็อย่างนี้ฮะ
อืมนั่นแหละครับที่ผมทำ
คือเล็งรอแต่เทพ
อืม
อันนี้คือผมอ้าว
โอ้ยเข้าหัวด้วยเอาไม่เข้าไม่มาโอ้โหสไนกาลิน่านี่หว่า
โดนด้วยวะ ฮะก็จะเป็นแบบฟืบฟืบฟืบแต่เนื่องด้วยเนี่ย CheyTac ผมเป็นไรไม่รู้นะเวลา quick zoom มักจะไม่ตรงแต่เวลาผมได้จับ Barrett ปุ๊บมันจะตรงมากครับวิธีการเล่นนะของคนเทพๆผมไม่ขอสอนดีกว่าขอเกียนขอกากากแนะนำให้ให้เวลาการยิงนะฮะให้คุณยิงที่แขนครับคุณคุณนิ่งๆนี่ฮะนิ่งๆแขนทะลุเข้าที่ตัวอืมจะหันตามทำไมหันกลับไป เออ ยิงเข้าแขนทะลุเข้าที่ตัว
อ้าว
จะเป็นเหมือนการยิงทะลุเข้าสองนัดนะฮะ ยิงที่แขน ไอ้ปืนนี้มันตายอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องคิดมากฮะ ยิงตรงไหนก็ได้ ลองยิงเท้าครับ
อืมอันนี้อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่พี่น้อยใจเย็น
ครับผม อ่า เราไปสอนเทคนิคการเล่น ไอ้ ไอ้นั่นต่อดีกว่าครับ
อัดคลิปอยู่อย่ายิง
ปืน ปืนยากฮะ เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ครับผม
เออรีวิวสอนเล่นปืนเพื่อนมันอัด
เข็มขัดก็ใส่ไม่ถอดนั่นน่ะ
อ่ะ
ถามจริง
การเล่นฮะ
ไม่ร้อนเหรอ
เอา เอา เอา
โอ้ยเจ็บ
เอามีดนะฮะ ตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ การเล่นสไนก็ทำอย่างนี้ได้นะฮะ
ตี
พอตั้งไว้อย่างนี้ที่หัวปุ๊บ
ดีขึ้น
เล็งครับ
เออดีขึ้นแล้ว
อืม
เอาปืนอะไรเล็งตัว
เลย
แล้วก็ลองยิง
นะ
เล่นเนาะ
ดูนะฮะ
จิ้ว โอ้ย
โอเค คุณนิกฮะ เดี๋ยวมาฆ่าผมหน่อย
ตายอ่ะเกลียด
ฮะ
เดี๋ยวมาฆ่าผมหน่อย
ฮากะล็อกใช่ไหมเออขอคิวสักตัว <laughs> ถ้าตายนี่โคตรเท่เลยกระโดดตาย
ตีลังกาไง อ่า วิธีการเล่นสไนนะฮะ
เออตีลังกา หนึ่งตลบ
ซึ่งผมดัดแปลงมามั่วๆ สำหรับคนที่ใช้แฟงเบดหรือมีดอะไร มีดอะไรก็ได้ เอามีดเนี่ยเล็งที่หัว เป็นจุดตาย
เล็งที่หัว
เล็งที่หัวฮะ ถือปืนฮะ เล็ง มันจะเป็นจุดเดียวกับที่เราเล็งไว้ คือตรงดั้งจมูก นะครับ มันจะขยับตามผู้เล่น เนี่ย เราก็เอา แล้วถ้าเราอย่างนี้ฮะ เอามีดเล็งแบบระยะไกล แล้วลองตั้งปืนเล็ง ก็ยังตรงอยู่นะฮะ นับว่ายังโดนเฮดได้นะฮะ แล้วลองอย่างนี้บ้างฮะ ฟึบ ตรงเป๊ะ ไม่ตรงเป๊ะ อ่ะ ลองอย่างนี้บ้าง อ่ะ โอเค อันนี้คือตรงเป๊ะนะครับผม เวลายิงเนี่ย ก็ให้ดูว่า อ่ะ มีดเราอยู่ตรงไหน สมมติ สมมตินะฮะ มีดเราอยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่าเราต้องยิงตัวแน่นอน ถ้าเราย่ออยู่ มีดเราอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงเท้านะฮะ พอเล็งปุ๊บ มันจะไปอยู่ตรงเท้าทันทีนะฮะ
จิ้ว คือจิ้วโอ้ย คือจิ้ว
ถ้าสมมติมีดเราไปอยู่ที่แขน
จิ้วจิ้วโอ้
มันจะยิงโดนเท้า เนื่องจากเขากระโดด แล้ววิธีการเล่นสไนแบบ
ไม่ใส่แล้วหัวกะโหลก
แบบ
มาสิ
เฮดช็อต อะไรอย่างนั้น
เนี่ย
ใส่ไปแม่งก็เถอะเพื่อนหาว่าตุ๊ด
ใครใครกล้าว่ามึง
ไอ้มอส ไอ้มอส
ก็
กูไม่รู้หรอไม่บอก
ปล่อยแม่ง
นี่ก็เป็นวิธีการเล่น headshot แบบง่ายๆนะฮะ
โอ้โอ้กระล็อก
เล่นกันตลอด
แล้วก็วิธีการเล่น
อืม
sniper แบบง่ายที่สุด ดักด้านบน
อืมไม่ค่อยได้คุย
ไม่ได้คน
คนนี้ครับมาเลยครับ ผมจะดักด้านบนนะ
เออ
อย่างเงี้ย
ครับทำเป็นมองไม่เห็นฮะ
คุณก็วิ่งวิ่งวิ่งเล่นเลยฮะ วิ่งไปทางไหนก็ได้ฮะ วิ่งเลยฮะ
อ้า
แล้วผมจะทำไปพยายามเหมือนยิงไง
ว
เราต้องพยายามฝึกให้แม่นนะเอ้ยอย่าวิ่งข้ามมาฝั่งนี้เดี๋ยวยิงไม่ได้
เดี๋ยวเนาะลืม
แล้วก็ ลาก
วิ่งรอด
ถ้าเราควิกซูมไม่แม่นนะฮะ แนะนำให้ลากเมาส์ตาม นะ ก็จะโดน
โอ้ย
ต่อไปฮะ วิธีการเล่นมีดนะครับ แฟรงค์เบดเป็นมีดที่ เขาเรียกว่ามีดหมอใช่ไหม
อืมมีดหมอ
มีดหมอ มีดนี้ก็จะเป็นมีดหมอเอาไว้ผ่าตัด เนื่องด้วยเอาไว้ฟาดหัวคนนะครับ
อือหือ ผ่าตัดจริงๆ เข้าหัวกูด้วย
อ่า วิธีการเล่นมีดหมอฮะ ก็ไม่มีอะไรก็คือ
มันเจ็บจุงเบย
วึบ ต้องเทคนิคการเล่นมีด
ก็คือคุณกดคลิกขวาก่อนที่จะถึงตัวนะฮะ
คุณเล่นมีดดิฮะ คุณเล่นมีดดิฮะ
พี่ฉุ โอเคครับโอ้ยผมจะตายแล้วครับ นะนี่คือมีด เอ็ม เจ็ด กากๆที่ผมใช้อยู่นะ
อ่า แต่คลิกซ้ายเราก็จะมาดูคลิกซ้ายว่าถ้าเราเล่นแต่คลิกซ้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ว่า อ้าว ฟันทีเดียวมันตายไหม คลิกขวาเนี่ยปกติถ้าโดนจริงๆเนี่ยคลิกขวาเนี่ยตายนะทีเดียว
อ้าว
ถ้าคลิกขวาโดนจริงๆ ยกเว้นถ้าคนคลิกขวาไม่ค่อยโดน อ้าว อันนี้คือโดนนะฮะ
ระยะการโจมตีคลิกขวามันก็ไกลกันล็อกก็รู้
ไม่ มองบางทีมันก็ไม่ตายนะครับ ถ้าเขาวิ่ง วิ่งกระโดดหลบแบบเรา อ่า แล้วลองคลิกซ้ายมั้งครับ เหลือเท่าไหร่
โอ้ยเลือดเหลือสามสิบ
สามสิบ ลดเหลือไปลดไปเจ็ดสิบฮะ
โอ้
เราจะมาลองอีกครั้งหนึ่งฮะ
รอบนี้จะเอาโดนหัวใช่ไหมเนี่ย
ก็ลองไปมั่วๆ
แต่ที่กูรู้อะ ฟันเอามีด เอ็ม เจ็ด ฟันหัวนัดเดียว
โอเค แสดงว่าคลิกซ้ายบางทีก็ตายได้นะครับ
นั่นคือโดนหัวกูเลย
แต่กี้ไม่โดนนี่
นะไม่ก็เมื่อกี้กระโดดแล้วมันลงแต่มันไม่ขึ้น headshot ไง ตืด เฮ้ยตืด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  เอื้อ
คือการเล่นแฟรงค์เบดเนี่ยเน้นเน้นเทคนิคและความเร็ว ถ้าคุณมีมีดดีเทคนิคไม่ดีก็ตายอ่ะ
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบชุบ โอ้เอ้ยเมื่อกี้ฟันโดนปะวะ
ไม่โดน
ไม่โดนเนาะเห็นเลือดสาด
เลือดพี่อะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นเลือดสาดออกมาจากตัวล็อก
เลือดผมเต็มร้อยสามสอง
โอ้ย อ๋อสามสองเอ้ยไม่เอาระเบิดได้ไหม อุ้ยอุ้ยทำไมมันโดนวะ
มีดนี้เป็นมีดที่มีความยาวนะฮะบอกไว้ก่อน เราจะมาดูก่อนว่ายาวขนาดไหน
เออ คือมันไม่สั้นไงมันเลยยาว
อืมไม่เหมือนพี่นิกหรอก
ผมไม่เล็กนะครับอะไรประมาณนี้
คิดดูฮะตรงนี้ยังโดนนะฮะ
เฮ้ยฉุบไม่โดนยัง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 
ยังจะเอาเหรอ งั้นคุณนิกลองอยู่ไกลๆหน่อยฮะเอ้ยอย่าแทง
เฮ้ยฉุบ ฉุบ <laughs> ไม่ตายไม่ตาย
ยิงอยู่ตรงนั้นฮะดูนะฮะถ้าผมอยู่ตรงนี้จะฟันโดนไหมไม่โดนฮะตรงเนี้ยไม่โดนฮะ โดนฮะ
โอ้โดนครับ เฮ้ยฉุบอ้ว
บินเลย
คนไทยบิน
มางั้นเดี๋ยวไป เอช เค ต่อเลยครับ ขอตัดสักครู่นะฮะ โอเคนะฮะหลังจากที่เราเปลี่ยนปืนก็เรียบร้อยนะครับก็เป็นปืน เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด ซึ่งมีอนุภาคแรงสูงถึงสามสิบเอ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็
ก็คือการล็อกดาวน์มั่วนะฮะ
ไม่ผมไปดูมาแล้ว
ไปดูตอนไหนวะ
วิธีการยิงนะฮะ ถ้าศัตรูยืนนิ่งอย่างเงี้ยผมว่าเอามีดไปเจือนเถอะนะ
<laughs> อย่าอย่าอย่าพี่สวนพี่สวนเลยนะ
ศัตรูวิ่งหน่อยดิครับ ศัตรูวิ่งแบบเนี้ยวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย
พี่สวนนะ เอามีดจ้วงนี่พี่สวนนะ
เดี๋ยวผมจะลองยิงหัวพี่วิ่งรอบแมปไปเลย
สวนพี่ก็ซองอะไม่สวนที่พี่
นี่นะฮะก็เป็นการยิง headshot
เข้าหัวพอดีด้วยเนาะ
คือพยายามให้ยิงโดนหัวมากที่สุดนะฮะ
ก็คืนนี้มึงจะสอน headshot ใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
ชื่อ เฮลเบดโปรดักชั่นเลยทีเดียว
เฮ้ยตะกี้ไม่โดนหัวเหรอตะกี้น่าจะโดนแล้วนะ
ตะกี้สวนไปนัด
เลือดไม่ลดแต่เฮเมด
เออเอ้ยเมื่อกี้มันเห็นเลือดหลดนะ อันนี้ลดแน่นอน
โอ้ยเลือดเหลือร้อยสิบหก
โอ้ล็อกไม่เจ็บบอก
เอาเอาสอนจริงๆจังๆหน่อยดีกว่าครับ
เอ๊ะ
สอนในนั้นเลยฮะในนั้นเลยในนั้นเลย
โอ้ในนี้เลย
ในการเล่นนะฮะ
นี่คุณคิดอะไรกับผมมาวะครับ
โอ้โหคุณอย่าสกอบเลยก็อยู่ให้มันเต็มเต็มหน่อยนะฮะ
โอ้ย
ลองหน่อยนะฮะ
โอ้
โอ้
อุ้ย ตายวะ
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ย
พี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับดูดูจากคิวเดทนี่ก็ต่างกันมากครับ
โอ้ยโหคิวนี่โคตรแตกต่างเลย
มาแล้วครับ
โอ้
นี่การเล่นนะฮะ
โอ้ย
คุณวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งเป็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยวิ่งเป็นไหม
เออเป็นครับ
วิ่งไปเออ
ทุลโล ทุลโลโล โอ้
เอ้าไม่โดนหัวอีกนะ
เหลือสี่นาทีนะฮะเกมก็จะยุติลงฮะ เอากระล็อกหาย
อ่ะ ต้องสอนให้ได้นะฮะ วืบโอเคนี่นะฮะ
โอ้
เป็นเทคนิค ปืดปืด
เทคนิคยังไงวะ
ปืดปืดลากเข้าหัวเลยไง
โอ้
คือเนี่ย ตั้งสมมติฐานว่า
ปึ๊ดปึ๊ด
คุณนิกยืนอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะ
ตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ย มีอุปสรรคคือการปาควันครับ สมมติ อ่า มีควันอยู่ตรงนี้ คุณจะทำยังไงในเมื่อศัตรูมันอยู่ตรงนี้ คุณนิกเดินมาตรงนี้นะฮะ โอเคครับ
ครับ
เมื่อเราเนี่ยเห็นแล้วว่า หัวนี่สูงประมาณตรงนี้นะครับ อ้าวควันแม่งหายแล้ว หัวสูงประมาณตรงนี้นะฮะ
มาพี่ปาย
คือตรงนี้ฮะ คือจุดนี้ของกำแพง
ตอนนี้พี่ปาย
แล้วก็แค่ลากเข้าไปฮะ เนี่ยลากเข้าไปฮะ
โอ้โหเข้าหัวพอดี
ก็จะเข้าหัวพอดีเลยนะฮะ ถึงแม้จะมีควันอยู่
รู้สึก
ก็จะไม่เป็นอุปสรรค
รู้สึกว่าอยู่ถ้าเกิดอยู่ในควันมันจะมองเห็นลางๆไม่ใช่เหรอวะ
ปาควันใหม่ก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอก
โอเคครับ ลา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 
ฮะ อย่างนี้ฮะ เอ้า ไม่โดนหัว
เออ
ตะกี้อุตส่าห์แบบ เห็นชื่อนะ
เขา
ไม่เป็นไรฮะ ปาใหม่
เออกูรวย
เล็งที่กำแพงฮะ เล็งที่หัวไว้ จินตนาการเลยฮะ
แต่พี่จินตนาการได้ว่านั่นไงกำลังจะพูดเลยว่าลูกกระสุนกระล็อกจะเข้าหัวพี่
คือมันอยู่ที่ความไวในการจับจับหัวและไม่ต้องปาควันแล้วฮะ เนี่ยสมมติมันอยู่ตรงนี้อ้าวเฮ้ย
ไม่ต้องตายใช่ไหมครับ อุ้ย
ยิงทำไม มันอยู่ตรงนี้ฮะ คือหัวหัวเปรียบเทียบไว้กับตรงนี้ แล้วก็ลาก
อันหนึ่งพี่ไปเทียบเทียบยังไง
ลาก
โอ้
ลากเข้าหัวเลยฮะ
headshot ว่ะ
ว่าง่ายๆ
headshot พี่เลยอะ
หัวอยู่ตรงนี้ก็บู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  อย่างเงี้ยฮะ เอา เอาคุณ คุณมายืนเลยฮะ
ลาลา
เฮ้ย กระสุนจะหมดแล้ว
เดี๋ยวสองนาทีนะฮะคุณจะรีวิวหมดไหมครับ
คุณก็ยืนนิ่งๆสิ เลือดกระสุนเหลือสิบหกนัดเนี่ย
อ้วกเข้าหัว
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
อืมโอเคครับขอคิวทีหนึ่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ปืนนี้เป็นปืนแคสประจำวันนะฮะ
ขอคิวทีครับผมขอเอาภารกิจหน่อยครับ
ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ครับ ส่วนเราวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ผมขอภารกิจนะครับดับเบิลคิว
อย่าลืมติดตามทีมเกมมาสเตอร์เฟรมและสมาชิกทุกคนนะฮะ ก็บางคนเนี่ยอาจจะแยกไปทำคลิป ในกลุ่มนะครับเออ
โอ้
อาจจะแยกไปทำคลิปในต่างๆ เดี๋ยวทางแฟนเพจก็จะแจ้งไว้ ส่วนกลุ่มของทีมเกมมาสเตอร์เฟรมเดี๋ยวก็จะแจ้งไว้อีกทีหนึ่งใต้คลิปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมติดตามทีมเกมมาสเตอร์เฟรม
เออ